นั่นได้ไหมลูก ขอเป็นนุ่นไหม ตรงนี้มันเกะ
อยู่ที่อ่าวลึกค่ะ ธรรมชาติมากเป็นน้ำตกอยู่ในป่าเลย เออ น้ำเย็นมากค่ะ
พี่ขาทำไม
พี่ขุนน้ำเย็นไหมลูก ใครๆก็รักขุนใครๆก็รักขุนน้ำเย็นไหมครับ
น้ำเย็นเย็น
เย็นเลย เย็นไหมคุณยาย คุณยายเย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
เย็นสบายเนาะอ๋อ
ไปแล้ว มาเล่นกับตองมาตองเล่นด้วยมา เอาจับท่ามานั่งท่าคนรวยนั่นเลย
โอ้โห
อยู่ด้วย ว้าว วิลอยได้จริงๆด้วย ถ้าเล่นก็คือเล่นแบบ
โอ้โห
เนี่ยมากเลยอะ มันลึกเหรอ พี่บ้าน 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 พี่บ้าน
เดี๋ยวก็ไปต่อที่สระว่ายน้ำพอดี
ใช่
ให้คุณไป
เลยอ่ะแม่งหลายก้อนหาก่อน
ห่วงยางขาวพอดี เออเออเป็นไง โอ้โห โอ้โห เป็นน้ำตกที่หินสวยมากค่ะแปลกจริงๆ คุณร้องทำไมอะครับไม่อยากกลับ เดี๋ยวไปเล่นน้ำที่โรงแรมกันไงไปเล่นน้ำที่โรงแรมกันนะ
มาคุณยายโอ๊คไปไปเล่นน้ำโรงแรมดีกว่าไปเล่นน้ำสไลเดอร์สไลเดอร์โรงแรมดีกว่า ไปสไลเดอร์โรงแรมดีกว่า
น่าขำอ่ะ
รสชาติเหมือนแถวบ้านเลย
โอ้ก็มันไผ่ทองไหมล่ะมากินไอติมถึงกระบี่เลยครับบอกสิลูก ไอติมกระบี่หรือไอติมชุมพรอร่อยกว่ากันบอกสิ
ไอติมชุมพรอร่อยกว่าไหมไอติมกระบี่ก็อร่อย
โอ้โหดู ดูท่าทางจะชอบไอติมกระบี่มากกว่านะจิ้มใหญ่เลยจิ้มใหญ่เลย จิ้มใหญ่เลย
พอยัง ขึ้นบ้านเลยนะไปนอกบ้านอ่ะ
พอแล้วมั้ย พอแล้วมั้ย เขาติดใจสาวๆไม่กลับบ้าน เดี๋ยวมา